นี่แหละครับคันฝนบ่ตก ผมก็สิผูกไว้กลางไร่นาเลย เอา อาหาร ล่อมันอยู่คันมันไปกินอาหารมันสิกลับบ้านนี่จั่งซี้ล่ะครับ นี่ครับ เอาอาหารไว้ให้มันกินให้มันอยู่นี่ก็คือว่ายามกลางคืนก็นอนนี่เลยครับนี่ครับ ผูกกลางไร่นาเลย มีงัวอยู่7ตัว คันฝนตกก็สิเอาเข้าบ้านอยู่ มื้อนี้ฝนคือสิบ่ตกดอกเอ้ยแดดจ้า เบิ่งครับก็เลยนอนนา ผูกไว้เลยครับนี่กลางไร่นาเลย กินหญ้าหมดมื้อคันยามคืนเขาอยากนอนก็นอนจั่งซี้ล่ะครับ นี่นะครับ คันมื้อใดฟ้าครึ้มฝนตกก็สิเอาเข้าบ้านอยู่ ย้านฟ้าผ่าคือเพิ่นว่าน่ะครับเนี่ยครับ งัวน้อยมีอยู่3ตัว นี่ผลงานของพริกแดงครับนี่งามบ่ ได้เพศผู้ อันนี้ก็เห็นบ่ครับ นี่แม่ของเขาตัวน้อยๆนี่ อันนี้ก็ผสมโต อันนั้นก็ แม่สาว กำลังกินอาหารอยู่ นี่ครับ นี่อันนี้ก็ลูก KF KF68 ได้ลูก ได้ตัวเมีย นะครับ พอเบิ่งอยู่ อายุสิ3เดือนกว่าก็สิเกือบ4เดือนพอดีละมั้ง4เดือนเต็มพอดีล่ะครับ อันนั้นก็2เดือนกว่า ก็ต่างกันอยู่เลยครับ KF กับ SK ก็ได้ โครงสร้างใหญ่กับ สี ได้สีได้ โครงสร้าง นี่ครับ นี่ก็มีอยู่7ตัว คันฝนบ่ตกก็สิผูกไว้กลางไร่นาเลย เขาก็สินอนอยู่นี่ งัวหมู่นี้คุ้นครับงัวน้อยหมู่นี้คุ้น คุ้นคนคัก นะครับ KF กกหางใหญ่ ส่วนนั่นนี่ได้สี SK ได้สี นะครับต่างหน่อยหนึ่งแต่ว่ากกหางบ่ใหญ่ปานใด เครื่องโบด นะครับก็ ตักน้ำเอาน้ำเตรียมน้ำให้เขากินตลอดเวลา นี่นะครับเขาอยากเขาก็สิมากิน นี่ครับ กำลังกินน้ำ แม่นี่ก็นี่แหละครับ แม่ของลูกเค ตัวบ่ใหญ่เลยครับ ตัวน้อยๆ หนึ่ง เลี้ยงงัวจั่งซี้แหละครับ เลี้ยงง่าย แต่จะเลี้ยงตัวใหญ่ เลี้ยงยาก <laughs> พัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยครับ ซึ่งตัวเดียว แม่ก็บ่งามปานใด ก็ลูกออกมาก็ไคแน่อยู่ครับ เลี้ยงตัวนี้ก็ผสมโต ย้อนแสงเนาะ นี่แหละครับ